สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel จริงใจแห่อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้วันดีปีใหม่นะครับ เราจะมาอ่านแพทช์ 6.10 นะครับ ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะฟังอยู่แบบไลฟ์หรือว่ามาฟังย้อนหลังในคลิปที่เพิ่งอัพนะครับ ก็ขอให้ enjoy แพทใหม่ไปด้วยกันนะครับ อัปเดต 6.10 ไฮไลท์ สวัสดีทุกคนนะครับ แพท 6.10 กำลังจะมาแล้วและแน่นอนนะครับ มันไม่ได้เป็น patch ที่ใหญ่เท่ากับ 6.00 ที่เพิ่งผ่านมา แต่ถึงกระนั้นก็ตามมีหลายอย่างที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนรู้จักกัน อย่างแรกครับ Deck of Fate นะครับสำรับแห่งโชคชะตา Deck of Fate ของ Halloween จะเป็นอีเวนต์แบบใหม่ที่เราจะ introduce ให้กับเกมในอาทิตย์ที่จะถึงขึ้นนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้ดูคลิป What's Next in Raid นะครับ คุณก็จะเห็นโดยคร่าวๆไปแล้วนะครับ แน่นอนสาระมันก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะเป็นไพ่คว่ำอยู่แล้วเราก็เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกของที่อยู่ในระดับเดียวกันได้นะครับ 3 ครั้ง เราก็จะได้ของรางวัลโบนัสนะครับ เอาเป็นว่ามันเหมือน Hero Path แหละ แต่ว่าเราเลือกทางไปไม่ได้ เราสุ่มเอา โอเคไหม ไม่ยากนะครับ ก็ <laughs> ถ้าใครที่ชื่นชอบ Hero Path อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแฟนของ Deck of Fate นะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบ <laughs> ครับผม โอเค Champion Training Tournament Update นะครับ ตั้งแต่แพท 6.10 เราจะได้รับ Champion Tournament Point เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอัปเกรดสกิลด้วยสมุดสกิลด้วยนะครับ ว้าว เยี่ยมมาก แต่จะเป็นเฉพาะทัวร์นาเมนต์นะครับ โดยที่สมุดสกิล Legendary จะได้ 200 แต้ม Epic 75 แต้มต่อ 1 เล่ม แล้วก็ Rare 25 แต้มนะครับ แน่นอนนะครับ เรารู้แล้วว่าเมื่อก่อนเราเอาคอนเทนต์แนวนี้เข้ามาเกมบั๊กนะครับอัพ 6 เล่มนับเล่มเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกิดขึ้นแน่นอนใน patch ที่กำลังจะถึงนี้ ถ้าคุณอัพ 6 เล่มก็จะเป็น 200คูณ6นะครับ Forge Pass Season 4 ก็กำลังจะเข้ามานะครับ เนื่องด้วย Season 3เพิ่งจบไปนะครับ อวตารใหม่ และก็แน่นอน Deck of Fate นะครับ เริ่มปุ๊บ เราจะเริ่มซีซั่น4เลยก็คือต้นเดือนตุลานั่นแหละเนาะ Global Chat Rule นะครับ การใช้ Chat Rule นะจริงๆ Chat Rule ในเกมมันมีมานานแล้วนะครับ ห้ามสื่อสารกันด้วย Profanity นะครับคำหยาบนะครับ ไม่พูดเรื่อง racial นู่นนี่นั่นนะครับ แต่คนเคยทำตามไหมไม่ แต่ต่อไปนี้จะมีปุ่มนะครับ ขึ้นไว้ว่ากฎมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ากฎไม่มีภาษาไทย เพราะฉะนั้นไม่กระทบเราครับ สบาย Rebalance Champion ครับ รู้แล้วนะครับ บารอนเกิดนะครับ เก่งขึ้นสำหรับคนที่ปั้นบารอนไว้แล้วมันจะอ่อนลงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปั้นมันจะเก่งขึ้นนะสำหรับคนที่ไม่ได้ปั้นแล้วงงว่ามันอ่อนลงยังไง หรือว่ามันใช้ที่เดิมไม่ได้ยังไง ไม่ต้องสนใจเพราะมันไม่เกี่ยวกับเรานะครับBlood Feather จะได้รับการ buff นะครับ Snorting Thug buff Ripper buff เกี่ยวอะไรกับเรา แทบจะไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เพราะฉะนั้นนั่นคือสาระทั้งหมดใน patch 6.10 เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหม ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่อย่าง Deck of Fate นะครับ ที่เราจะมาสุ่มดวงกันเพิ่มไปอีกกับเกมที่สุ่มดวงทุกอย่างในคอนเทนต์ของมันอยู่แล้วนะครับ Champion Training Tournament ที่ล่อให้เราใช้สมุดไม่ตรงวันกับ Clan vs Clan และ Force Pass Season 4 และแน่นอนนะครับ Global Chat Rule ซึ่งจะทำให้แชทเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับคลิปทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปจากทาง channel วันนี้ลาไปก่อนครับ